วันนี้เรามีนิทานก่อนนอนดีๆมาเล่าให้ฟังอีกแล้วนะ มาฟังนิทานกันเลย
นิทานเรื่อง ลูกหมีน้อยกับเมล็ดพันธุ์ ในป่าใหญ่ที่เขียวขจีมีลูกหมีน้อยชื่อบราวน์ บราวน์เป็นหมีน้อยที่ขี้สงสัยและชอบสำรวจอยู่เสมอ วันหนึ่งขณะที่บราวน์กำลังเดินเล่นอยู่ริมลำธาร บราวน์ก็เจอกองเมล็ดพันธุ์เล็กๆกองหนึ่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เมล็ดพันธุ์พวกนี้จะเป็นอะไรนะ บราวน์คิดในใจด้วยความสงสัย บราวน์เก็บเมล็ดพันธุ์ใส่กระเป๋าใบเล็กแล้วรีบกลับไปที่ถ้ำของตัวเอง บราวน์นำเมล็ดพันธุ์มาปลูกในกระถางดินที่มันเตรียมไว้ แล้วรดน้ำทุกวันด้วยความตั้งใจ บราวน์รอคอยอย่างใจจดใจจ่อ จนกระทั่งวันหนึ่งเมล็ดพันธุ์ก็เริ่มงอกออกมาเป็นต้นกล้าเล็กๆ บราวน์ดีใจมากมันดูแลต้นกล้าอย่างทนุถนอมรดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินให้ต้นกล้าได้เจริญเติบโต วันหนึ่งขณะที่บราวน์กำลังรดน้ำต้นกล้าอยู่นั้น จู่ๆก็มีกระรอกตัวหนึ่งกระโดดมาบนต้นไม้ใหญ่ มันมองลงมาที่ต้นกล้าของบราวน์ด้วยความสนใจ นี่มันต้นอะไรเหรอ กระรอกถาม นี่คือต้นกล้าที่ฉันปลูกเอง บราวน์ตอบด้วยความภูมิใจ แล้วมันจะโตเป็นอะไร กระรอกถามอีก ฉันไม่รู้สิแต่ฉันจะดูแลมันให้ดีที่สุด บราวน์ตอบ กระรอกบอกกะก็รู้ว่าต้นกล้าจะโตเป็นอะไรลองไปถามคุณนกฮูกดูสิคุณนกฮูกรู้ทุกอย่างในป่า บราวน์รีบวิ่งไปหาคุณนกฮูกที่อยู่บนกิ่งไม้ใหญ่ คุณนกฮูกฟังคำถามของบราวน์แล้วก็ยิ้ม เมล็ดพันธุ์ที่เจ้าปลูกนั้นเป็นเมล็ดของต้นโอ๊กนะเมื่อโตขึ้น มันจะกลายเป็นต้นโอ๊กใหญ่ให้ร่มเงาแก่สัตว์ป่า และยังเป็นแหล่งอาหารของพวกเราด้วย คุณนกฮูกอธิบาย บราวน์ฟังแล้วรู้สึกตื่นเต้นมากมันกลับไปดูแลต้นโอ๊กของมันด้วยความรักและความใส่ใจยิ่งขึ้น หลังจากที่ต้นโอ๊กของบราวน์เติบโตขึ้นอย่างแข็งแรง วันหนึ่งเกิดภัยแล้งขึ้นในป่า ลำธารแห้งเหือดน้ำในบ่อก็ลดลงเรื่อยๆต้นโอ๊กเริ่มเหี่ยวเฉา ใบไม้เหลืองและร่วงหล่น บราวน์รู้สึกเป็นห่วงต้นโอ๊กของเขามาก บราวน์พยายามหาแหล่งน้ำใหม่ให้กับต้นโอ๊ก ทั้งปีนขึ้นไปบนหน้าผาเพื่อหาโพรงน้ำ ทั้งเดินวนไปทั่วป่าเพื่อหาแหล่งน้ำใต้ดิน บราวน์รู้สึกท้อแท้ใจ แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ เขายังคงพยายามหาทางช่วยต้นโอ๊กของเขาต่อไป ต้นโอ๊กเติบโตใบเขียวชอุ่มบราวน์รู้สึกมีความสุขมากที่ได้เห็นต้นโอ๊กของเขาเติบโต วันเวลาผ่านไปต้นโอ๊กเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ ให้ร่มเงาแหล่งอาหารและบ้านให้สัตว์น้อยใหญ่ได้อาศัย สัตว์ป่าทุกตัวต่างก็พากันมาขอบคุณบราวน์ พวกเขามารวมตัวกันใต้ต้นโอ๊กใหญ่และสรรเสริญบราวน์ที่เป็นผู้ปลูกต้นโอ๊กต้นนี้ด้วยความอดทน ทำให้สัตว์ป่าน้อยใหญ่ดีอาศัยมาจนถึงทุกวันนี้
เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ ฝันดีนะทุกคน บ๊ายบาย